สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นจะพาเพื่อนๆนั้นมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับว่าเหรียญรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับพระพักตร์ไหนที่มีราคาแพงกว่ากันนั่นเองครับมาดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทนะครับขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงนะครับ ใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้ให้ท่านสังเกตตามที่ Siam Channel จะแนะนำกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับให้เก็บให้ถูกทางถ้าขายก็จะได้ราคาดีกว่านั่นเองครับเหรียญแบบนี้ครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับมีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9แบบนี้ครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับขออนุญาตนะครับ ด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับจะมีข้อความว่า1บาทนะครับแล้วก็เป็นรูปเรือหงส์หรือว่าเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นั่นเองครับเป็นปีพ.ศ. 2520 นะครับผมจะพูดถึงเหรียญนี้แหละนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตามนะครับเหรียญปี 2520 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตนะครับออกมาตามข้อมูลนั้นอยู่ที่นะครับ506,460,000 เหรียญนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับครึ่งพันล้านเหรียญนะครับก็ยังพบเจอกันได้ง่ายอยู่นะครับราคาในท้องตลาดนั้นก็ไม่ได้แพงอะไรถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนี้มีจำนวนมากผมก็ยินดีรับซื้อให้นะครับแต่ว่านะครับผมจะให้เพื่อนๆนั้นสังเกตตามที่ผมจะแนะนำนะครับจะได้ราคาที่ดีกว่าหรือก็แพงกว่านั้นเข้าดูกันอย่างไรมาดูข้อมูลกันครับ2เหรียญนี้นะครับผมจะให้ท่านสังเกตนะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตดูสิครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับเป็นปีเดียวกันเลย นะครับเป็นแบบเดียวกันแต่ว่านะครับจุดที่ผมจะให้ดูเนี่ยนะฮะจะมีอยู่2อย่างให้ท่านสังเกตนะครับเพื่อนๆลองสังเกตสิครับด้านหน้าของเหรียญนี้มีความต่างกันอย่างไร แน่นอนครับถ้าสมมติว่าท่านยังไม่เคยสะสมเหรียญหรือว่ายังไม่มีความรู้แต่อย่างใดนั้นท่านก็จะบอกว่าเหมือนกันเอาล่ะนะครับ Siam Channel จะชี้จุดสำคัญให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับ2เหรียญนี้ความต่างนั้นอยู่ที่ พระบรมรูปหรือว่าพระพักตร์ของพระองค์ท่านนั่นเองครับ ฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านลองสังเกตดูสิครับ นะครับลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูนะครับฝั่งซ้ายนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับพระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นนะครับจะดูแบบอายุมากกว่าหรือว่านักสะสมเรียกกันว่าพระพักตร์แก่นั่นเองครับแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับจะมีร่องรอยนะครับบนพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้สังเกตดูสิครับ เป็นคมๆแบบนี้แต่เหรียญที่2นี่นะครับเหรียญที่2ให้เพื่อนลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับเห็นไหมครับถึงจะนะครับผ่านงานใช้แต่ว่านะครับก็ยังมองได้ว่านะครับพระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นจะดูหนุ่มกว่า ดูอ่อนเยาว์กว่าว่างั้นเถอะนะครับสังเกตดูสิครับเอียงเหรียญเนี่ยนะฮะก็จะไม่ค่อยพบเจอในเรื่องของ นะครับที่เป็นนะครับ ร่องรอยนะครับของพระพักตร์ของพระองค์ท่านหรือว่าความคมนั้นจะน้อยกว่าเขาเรียกกันว่านะครับพระพักตร์หนุ่มแล้วก็พระพักตร์แก่นั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นชื่อที่เรียกในนะครับกลุ่มนักสะสมนะครับใครขออนุญาตครูบาอาจารย์นิดหนึ่งขอใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับสังเกตดูสิครับนี่นะครับหลายคนดูแบบนี้ก็จะมองว่าเหรียญนี้อาจจะผ่านงานใช้หรือเปล่าถึงจะไม่เหมือนกันงั้นผมจะขออนุญาตนะครับพลิกเหรียญให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเราดูนะครับขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับมาดูด้านหลังครับมาดูข้อมูลด้านหลังนะครับสังเกตดูครับ เหรียญแรกนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญแรกของปี 2520 นี่นะครับให้สังเกตดูบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพลิกเหรียญให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้สังเกตตามนะครับ ลองดูนะครับ นี่ฮะ สองเหรียญนี้จะมีความต่างกันนะครับเพื่อนๆสังเกตดูสิครับมีความต่างไหมครับท่านลองสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับขออนุญาตซูมนะฮะให้เพื่อนๆสังเกตดูชัดๆไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจุดไหนที่นะครับเรียกว่าแพงกว่าหรือว่าราคาที่ดีกว่านะครับลองสังเกตดูนะครับท่านลองสังเกตดูพ.ศ.เดียวกันนะ2520ใช่ไหมครับเป็นปีเดียวกันมีคำว่า1บาทเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆเหมือนกันเลย นะครับแต่ว่าที่เพื่อนๆต้องสังเกตเลยนะครับให้ท่านลองสังเกตดูคอของหงส์ครับ สังเกตดูนะครับที่เป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นี้นะครับ ฝั่งซ้ายนั้นนะครับจะเป็นนะครับลวดลายที่ถือว่าเป็นถี่ยิบว่างั้นเถอะนะครับเป็นช่องว่างเนี่ยนะฮะที่เป็นลวดลายนี่นะฮะ จะมีระยะชิดกันแต่ฝั่งขวามือนี่นะฮะจะเป็นลื่นๆนะฮะสังเกตดูถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้นี่จะเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ จะเป็นแบบช่องว่างขนาดใหญ่เป็นตาข่ายขนาดใหญ่ขออนุญาตใช้คำว่าตาข่ายนะฮะเพราะดูคล้ายตาข่ายแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจง่าย เห็นไหมครับแล้วสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับตรงคอของหงส์นี้นะฮะ จะดูเป็นสั้นๆระยะนี้จะสั้นกว่าเห็นไหมครับแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะยาวกว่าลองดูขนาดสิครับดูขนาดสิครับเพื่อนๆดูขนาดสิครับ ตรงนี้จะรู้สึกว่านะครับบริเวณนี้กับบริเวณนี้ความห่างนั้นจะสั้นแต่เหรียญนี้บริเวณนี้กับบริเวณนี้จะยาวสังเกตดูสิครับและอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้ ฝั่งซ้ายนี่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับที่เป็นผู้นี่นะฮะ จะสั้นกว่าเห็นไหมครับแล้วก็ตรงกว่า แต่ฝั่งซ้ายมือของท่านขออนุญาตครับฝั่งขวามือของท่านนี่นะครับบริเวณนี้นะครับ จะสั้นกว่าเห็นไหมครับและเป็นพู่ใหญ่ๆกลมๆแบบนี้ แล้วฝั่งซ้ายนี่นะฮะ จะเป็นยาวๆเหมือนสะบัดไปฝั่งซ้ายอย่างนี้ครับเป็นแหลมๆเห็นไหมครับแต่เหมือนกับสะบัดไปฝั่งซ้ายแต่เหรียญนี้นั้นนะครับจะเป็นระยะสั้นๆลองสังเกตดูสิครับ จะมีความต่างครับสองเหรียญนี้มีความต่างแน่นอน นะครับด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์หนุ่มกับพระพักตร์แก่ ด้านหลังนั้นจะมีพู่สั้นกับพู่ยาวครับตรงไหนที่เหรียญไหนที่เรียกพู่สั้น เหรียญไหนที่เรียกพู่ยาวคืออย่างนี้นะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับที่เป็นแหลมๆนี่นะฮะยาวๆขนาดนี้เขาเรียกว่าคอยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าพู่ยาวนะครับเหรียญนี้ที่เป็นคอสั้นๆนี่นะฮะบริเวณนี้นะครับที่เป็นพู่เนี่ยมีระยะสั้นๆแบบนี้เขาเรียกว่าพู่สั้นครับ นี่คือพู่ยาวนี่คือพู่สั้นนะครับเพื่อนๆลองสังเกตเหรียญในมือของท่านนะครับแล้วราคาเหรียญไหนหายากกว่าเหรียญไหนราคาดีกว่าเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับเหรียญนี้นะครับที่เป็นพู่ยาวนั้น จะหาง่ายกว่าเจอได้ง่ายกว่านะครับราคาจะถูกกว่านะครับเหรียญที่เป็นพู่สั้นนั้นนะครับจะเจอหายากกว่าจะเจอได้ยากกว่า นะครับแล้วราคาจะดีกว่า ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆก็หลักสิบขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเหรียญนี้ก็ยังอยู่ในหลักบาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญเหล่านี้นะครับมีจำนวนการผลิตออกมาทั้งหมดนั้น 506,460,000 เหรียญแต่ถ้าท่านเจอพู่สั้นแบบนี้เยอะๆก็มีโอกาสที่จะได้ตังค์เยอะนั่นเองครับลองไปสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอพู่สั้นยาวๆอยู่ในมือนะครับที่สภาพใหม่ๆสวยๆคมๆมีเยอะๆหน่อยอยากจะแบ่งปันให้กับ Siam Channel สะสมนั้นก็สามารถติดต่อมาได้ครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางนะครับมี QR code ให้มี ID ให้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับติดต่อเราได้หรือใครมีสินค้าอย่างอื่นอยากส่งประเมินราคาก็ส่งมาได้ครับถ้าใช่สิ่งที่รับซื้อเราจะประเมินราคากลับทันทีถ้าไม่ใช่ให้กราบขออภัยขออ่านอย่างเดียวนะครับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับแล้วท่านจะพบข่าวสารดีๆความรู้ดีๆจาก Siam Channel ทีมงานที่มีคุณภาพของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ